เดินทางมาฮอดจอดถึงแล้วเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับน้องก้อง วายุโตเกียวมิวสิกตื่นเต้นค่ะ ตื่นแต่เช้า มาบ้านพี่ใหม่พัชรีพร้อมถ่ายทำ MV เพลงใหม่ ผู้หญิงหลายผัวค่ะพี่น้องติดตามชมน้องในเด้อค่ะน้องก้อง วายุเป็นศิลปินผู้ที่มีวินัยในเรื่องเวลาค่ะพี่น้องไม่ขายไม่สายไม่ขาด ถ่ายคลิปไปเบิ่งบรรยากาศบ้านพี่ใหม่พัชรีล่ะค่ะไปกินซอยจุกับผู้บ่าวไทบ้านอีสานอินดี้แซ่บๆกับน้องก้อง วายุไปค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราก็มาฮอดบ้านพี่ใหม่พัชรีแล้วนะครับผมก็มารอแต่งหน้าแล้วนะครับผม standby รอ stand by รอ
โอ้
<laughs> นี่นะครับผมบรรยากาศอย่างดีนะครับผมที่ถ่าย
อยากได้อีก
MV นะครับผมเพลงพี่ใหม่พัชรีเพลงใหม่ เพลงผู้หญิงหลายผัวนะครับ <coughs> มีผู้ชายสี่คนครับ โอ้ผัวก็ได้เป็นผัวน้อยครับผม ก็ได้เป็นผู้หญิงหลายผัว ก็ได้เป็นผัวน้อย ก็สิมีอ้ายผาแดงนำครับผมโอ้ดีใจหลายที่ได้มาร่วมงานนำนะครับผม <coughs> นี่นะครับผมเป็นที่โกดังของพี่ใหม่พัชรีนะครับผมป๊าดรถแห่คันบักเพิ่มๆนะครับผมผู้ใดนี่น้อนี่
เอา วานผู้ใดว่าแล้ววะ
ผู้ใดนี่น้อนี่
เพชรสตูดิโอ
ผู้ใดนี่
ฮะอันนี้เจ๊ใหม่นะครับ วันนี้เรามาหาเจ๊ใหม่พัชรี
เป็นพี่
นะครับ นี่บ่
ผู้ใดเนี่ย
แม่นบ่นี่แม่นบ่นี่อีเจ้ยหรือไอ้ไม่นี่
น่าสิเป็นเจ้ยเจ้ยยับยโสธรน่ะนะ
แม่นบ่ขามาหอดไม่แล้วนี่ต้องเฮ็ดแบบใหม่เด้
เฮ็ดหยัง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแบบไป
เอาแบบขอบคุณแบบพี่ใหม่ยังไง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออ คือเร็วนะ
ขับเร็วเนาะคนมาขับเร็ว
เออ จวด
จวดครับผมจวดเมื่อเอกครับ
จวด ถ้าฟัง MV ถ้าเบิ่ง MV
แมนครับผม เพลงใหม่พี่ใหม่พัชรี
เพลงอะไรครับ
เพลงผู้หญิงหลายผัวครับผม
เร็วๆนี่
เร็วๆนี้นะครับผม
หนึ่งในนั้นก็คือจะมีกล้องเป็นพระเอก
เป็นพระเอกเป็นผัวหน่อยเพิ่น
พญาซึ่ง
พญาซึ่งเป็นผัวหน่อยครับผม
เออ
แล้วมันมีไอ้ผาแดงกับแสดงนำระดับเมืองหนาประเทศไทย
เอา โอ้ แนวหนา
แนวหนา
โอ้เมืองหนาว่าจะใช่อีก
ระดับประเทศ แนวหนาประเทศไทยนะครับผม
นึกอะไร เออ
อยู่ฝุ่นอยู่ในดงฝุ่นเพิ่นก็เอามาแสดงนำ
ดงใด โอ้
มันบ่แม่นแนวหนาน้ำเขาน่ะนะครับ
เออ เลย
จังใดก็ฝากติดตามผลงานเลยนะครับผม
อ๋อ เออมีลูกให้บอกลาน
มีโลกให้บอกร้านครับผมขอบคุณครับ
โอเค
พระนครนะครับผม แล้วก็มีพี่เปรี้ยวที่ใจดีนะครับผม ซื้อซอยจุมาฝาก กับปลาเผา กับเมี่ยง
แหนมเนือง
แหนมเนืองเมี่ยงว่านั่น ซอยจุแนวมัก แจ่วขม เดี๋ยวพักอย่างก่อน โอ้ย จะเป็นแซ่บ นี่ แจ่วต้ม ซอยจุ นี่เป็นแหนมเนืองนะครับผม
อันนี้ปลาเผานะคะ
ปลาเผาตัวหนึ่ง กับซอยจุเนี่ยนะครับผม ขอบคุณพี่เปรี้ยวด้วยนะครับผม ขอบคุณพี่เปรี้ยวได้หลาย <coughs> หิวข้าวเบิดมื้อ มื้อนี้ได้กินซอยจุแล้วถืกใจคัก มาเด้อครับ มากินข้าวนำกันเด้อ จังไดก็อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วด้วยครับผม EP ที่ 22 เปิดจับ เปิดบัตรเบิดแล้ว เปิดแล้ว มื้อนี้มีกล้องใหญ่ กล้องใหญ่บ่าวผู้ไทยใจเกินร้อย มื้อนี้มีฟีทกับใบปอ ใบปอก็มาเด้อพี่น้อง แดนเซอร์ใบปอก็บ่ธรรมดา แดนเซอร์โตเกียวก็บ่ธรรมดา โซ่ใหม่ กล้องใหญ่นะครับผม ซื้อบัตรจองตั๋วเด้อ 129 บาทส่ำเก่า EP 22 กินน้ำบาไปน้ำ ดูของครับ มาเลยครับ มาเลย กินจุ ขออนุญาตคนบ่กินดิบ อะไรครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ